ต่อไปนี้เป็นคำพูดของซอนแล้วนะคะ แล้วโค้ชก็แปลมาเป็นภาษาไทยให้พวกคุณ ข้อความนี้มาจากเพื่อนของคุณจากมิติลับ Crypto Terrestrials ขออย่าให้คุณแบ่งเชื้อชาติ เผ่าพันธุ์และวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน เพียงแค่พวกเราหน้าตารูปร่างไม่เหมือนกันกับคุณ ฉันอยากให้คุณพิจารณาถึงความจริงที่ว่าพวกเรา Reptilian อาศัยอยู่และครอบครองโลกใบนี้มาเป็นเวลาหลาย ร้อยล้านปีแล้ว ก่อนที่สายพันธุ์ของพวกคุณจะมาถึงที่นี่ด้วยซ้ำ และถ้าจะมองไปให้กว้างกว่านี้ พวก being insectoids insectoid คือพวกที่ รูปร่างเหมือนแมลง เป็นพวกแมลง พวก insectoids มาอยู่ในโลกใบนี้ก่อนพวกเราอีก เขาจะใช้คำว่าพวกเราหรือฉัน นั่นหมายถึง reptilian ที่ชื่อซอนนะคะ ขอให้เข้าใจไว้ตรงกันนะคะ และก่อนพวก insectoid ก็จะมีพวกจุลินทรีย์และแบคทีเรียอยู่ก่อนหน้านั้น และมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากมาย พวกเราได้เรียนรู้วิธีที่จะอยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆหลายเผ่าพันธุ์เหล่านี้อย่างกลมกลืน ที่เรียกว่า harmony ในโลกใบนี้ แต่ความสัมพันธ์ของพวกเรา reptilian กับมนุษย์นั้นมันไม่เหมือนกับเผ่าพันธุ์อื่นๆ ซึ่งแตกต่างจากเผ่าพันธุ์ อื่นๆในจักรวาล เผ่าพันธุ์อื่นๆในจักรวาลเขาอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน harmony มีความสุขยกเว้นเผ่าพันธุ์มนุษย์ พลังงานของการสั่นสะเทือนคือ vibration ที่เกิดจากปฏิสัมพันธ์ของพวกเรา ได้รับการขยายโดยพระผู้สร้างหรือที่เรียกว่า source ขึ้นมา ซึ่งหมายถึงความชาญฉลาดของจักรวาลและสะท้อนไปทั่วจักรวาล จริงๆแล้วมันเป็นการรบกวนสนามพลังการสร้างรูปร่างของเผ่าพันธุ์อื่นทั้งหมด ความสำคัญ ของ ความสัมพันธ์ระหว่างเผ่าพันธุ์ของเราทั้งสอง มันน่าสนใจมาก ไม่ควรที่จะเพิกเฉยและประเมินค่าต่ำไป พวกเรา เรพทิเลียนและมนุษย์ สองเผ่าพันธุ์ คือผู้ที่มีบทบาทสำคัญมากที่สุดในแผนการของพระผู้สร้างที่สร้างสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในจักรวาล และสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในจักรวาล เน้นคำว่าทั้งหมด สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในจักรวาล พวกเรา กำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ พวกเราได้วิวัฒนาการอย่างมากในช่วง 800 ล้านปีที่ผ่านมา หากพวกคุณมองที่รูปแบบฟอร์มของเรา หมายถึงร่างกายนะ ตั้งแต่สมัยที่เราได้ครอบครองโลกนี้ทางกายภาพ ตามที่มนุษย์ได้ค้นพบผ่านกระดูกของเรา และได้รับการปรับตัวเข้าสภาพแวดล้อมที่รุนแรง ได้อย่างเหลือเชื่อ พวกเราบางคนตัดสินใจที่จะอยู่ในรูปแบบทางกายภาพเหมือนเดิม คือหมายความว่า พวกเราตัดสินใจที่จะมีรูปร่างต่อไป ที่จะมีรูปร่างทางกายภาพ และดำรงอยู่ในสติสัมปชัญญะใน conscious ที่จำกัดที่ลิมิตเหมือนเดิม อยู่แบบเดิม โค้ชขอขยายนะ เพื่อคุณไม่เข้าใจตรงนี้ อันนี้โค้ชแทรกขยายความให้พวกคุณหมายความว่าพวก reptilian บางตัวบางตน อยากจะมีร่างอยู่ อยากจะมี consciousness แบบเดิม ไม่ได้ ascend ไม่ได้เลื่อนขั้นไปเหมือนซอนคนที่กำลังส่งข้อความมานี้ นั่นคือความหมายนะคะ แต่พวกเราบางคนตัดสินใจที่จะวิวัฒนาการ และมันเป็นการเดินทางที่แสนวิเศษอย่างมาก ในปัจจุบัน เรารู้จักกันในชื่อว่ามิติที่ 4 หรือ fourth density ทางศัพท์ในจักรวาลเขาจะไม่เรียกว่ามิติที่ 4 ค่ะ เขาจะเรียกว่า density คือความหนาแน่น จะพูดให้เจาะจงมากขึ้น ชั้น zone อยู่ในระดับสูงของพวก reptilian เขาเรียกตัวเองว่า high end reptilian high end our reality ก็คือโลกของความจริงของเขา โลกนะคะ โลกลอลิง โลกของพวกเรานั้น พูดอย่างง่ายๆก็คือเป็นโครงสร้างที่ไม่ใช่โมเลกุล ซึ่งสัมพันธ์กับพลังงานชีวิตของคุณในรูปแบบที่แท้จริง เช่นความถี่หรือความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของผู้สร้างตามที่มนุษย์เรียกกัน โค้ชขอเสริมขยายความให้นะคะ จากที่แปลมาตรงนี้ หมายความว่า ร่างกายของเขาไม่ใช่ร่างกายอย่างในที่โลกมนุษย์มีกัน ร่างกายของเขาไม่ได้ถูกสร้างมาด้วยโมเลกุล ไม่มีโครงสร้างที่เป็นโมเลกุล เขาลงลึกทางด้านชีวภาพนะคะ เดี๋ยวฟังต่อไปแล้วกัน ถ้าคุณไม่เข้าใจสงสัยเขียนคอมเมนต์มาแล้วกัน เดี๋ยวตอบคำถามให้ ต่อคำพูดของซอน การสั่นสะเทือนในระดับต่างๆ คือ vibration vibration ในระดับต่างๆ ที่แตกต่างจากคุณ คือพวกเขาอยู่ใน vibration ที่แตกต่างจากพวกเรา ดังนั้นเมื่ออะตอมสั่นสะเทือนตามความถี่ของพลังงานของชีวิต ความหนาแน่นของพวกคุณมันจะดึงดูดในลักษณะที่พวกมันสร้างรูปแบบที่แตกต่างจากของพวกคุณ หมายความว่าในโลกของพวกเราในร่างของพวกเราเนี่ยมีอะตอม อะตอมมีแรงสั่นสะเทือน vibration เกิด density เกิดความหนาแน่น ในลักษณะที่แตกต่าง แล้วก็สร้างออกมาเป็นร่างกายมนุษย์เนี่ย คือพวกเรามีโมเลกุลมีอะตอมใช่ไหม แต่ในโลกของเขาอะตอมของเราไม่ได้สร้างโมเลกุลอย่างของมนุษย์ ตรงนี้น่าสนใจมาก จอร์จก็เสริมมาว่า อัตราการสั่นสะเทือนของโมเลกุลเป็นตัวกำหนดความหนาแน่นของสสาร นี่ลงเรื่องทางด้านวิทยาศาสตร์เลยนะคะ อัตราการสั่นสะเทือนของโมเลกุลเป็นตัวกำหนดความหนาแน่นของสสาร นั่นหมายความว่าในโลกของพวกเขาไม่มีโมเลกุล งั้นก็แสดงว่าสิ่งมีชีวิตในโลกของพวกเขาเป็นแสงโฟตอนใช่ไหม นั่นคือดร.ซาลาถามจอร์จ คือพวกเขาเป็นโฟตอนเป็นแสงที่สร้างขึ้นมาซึ่งแสงเนี่ยตรงข้ามกับอะตอมและโมเลกุลในโลกของเราใช่ไหมจอร์จ จอร์จก็ตอบว่า yeah ใช่ ถ้าเราจะคิดว่าเขาเป็นพวกชาวแสง ก็คือเป็น being ที่เป็นตัวโปร่งใส เพราะเขาไม่มีโมเลกุล แต่เขาก็มีตัวตนที่เราสามารถมองเห็นเขาเป็นตัวตน ซึ่งดร.ไมเคิลเซลาก็ถามว่า งั้นมันน่าจะเป็นเหมือนโลกที่เป็นโฮโลแกรมใช่ไหม คุณเข้าใจคำว่าโฮโลแกรมใช่ไหม เหมือนในหนัง Star Trek Stargate ที่เวลาเขาสื่อสารกันแล้วก็มันก็จะเป็นจึ๊ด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 ขึ้นมาแล้วก็ปุ๊บ มีมนุษย์ต่างดาวหรือมีคนหรืออะไรเนี่ยก็เป็นการคุยกันแล้วก็เป็นเหมือนรูปร่างคนจริงๆอยู่ตรงข้างหน้า แต่ถ้าคุณเอามือแบบล้วงเข้าไปอย่างนั้น <laughs> คุณก็จะทะลุเพราะว่ามันเป็นโปร่งใสโปร่งแสง ดร.ซาลาก็ถามว่าเขาเป็นแบบนั้นหรือเปล่า จอร์จก็เลยบอกว่าก็น่าจะใช่ น่าจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าในโลกของเขามันเป็นแบบโฮโลแกรม นั่นคือโฮโลแกรมของแท้จริงๆ ยังไม่ใช่โฮโลแกรมอย่างที่โลกของเราที่เราบอกว่าเฮ้ยเราอยู่ในโลกของ simulation hologram คนละแบบนะ นี่คือชาวแสงจริงๆ โค้ชขอเสริมไว้อีกนิดนะ เขาคุยกันเยอะมากก่อนที่จะบอกข้อความนี้ คือ Reptilian ตนนี้ที่ชื่อ Draco Zon เนี่ยเป็น Reptilian ระดับหัวหน้าระดับสูง ที่เขาเรียกว่าเป็น Ancient Warrior Ancient Warrior คือนักรบยุคโบราณมากที่อยู่ที่เนี่ยมา 800 ล้านปีแล้ว